สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานมาฝาก 1 คันนะครับ สภาพสวยๆ ราคาหลักหมื่นนะครับ เน้นใช้งานคันนี้สวยสมบูรณ์ครับ มาชมเช็คดูได้เลยครับ กับ Honda City Type C นะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2000 นะครับ น้ำมันล้วน สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ 59,000 บาทนะครับ 59,000 บาท โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ รถอยู่ที่สามพรานนครปฐมนะครับสามพรานนครปฐม บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้สีสวย เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้เลยครับ ในราคา 59,000 บาทนะครับ แจ้งจากช่องขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้ในราคา 59,000 บาทนะครับ Honda City ตัวนี้เป็นเครื่อง VTEC เกียร์ออโต้เครื่อง 1,500 นะครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้ครับ รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ดูสีสวยๆเลยนะครับ ราคาสภาพนะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ภายในเบาะผ้าสวยๆ เน้นใช้งานกับราคานะครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้นะครับ ราคานี้คุ้มหรือไม่สมาชิกพิจารณานะครับเกณฑ์นี้มีประกัน2พัดบวกอยู่ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่สามพรานนครปฐมนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับ ก็รถใช้งานนะครับ ถ้าท่านเน้นใช้งานราคาหลักหมื่นดูแลง่ายครับสำหรับ Honda City เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เอาไปใช้เดินทางใกล้ๆไปทำงาน ให้ลูกขับไปมหาลัย ให้คุณพ่อคุณแม่ขับไปจ่ายตลาดปลอดภัยแน่นอนนะครับ ฝนตกแดดออกก็ไม่เปียกนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ตอนนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้อง การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำใช้งานได้เลยครับ รถพร้อมใช้นะครับ เอกสารก็ครบนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจ แต่ที่แน่นอนคือราคานี้สภาพนี้ ก็ถือว่าแจ่มนะครับ รถสภาพหน้าเดิมท้ายเดิมเลยนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ มาชมเช็คดูได้นะครับสามพรานนครปฐมนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ กับราคากับสภาพคุ้มมากๆนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งาน ไม่ต้องซื้อแพง ไม่ต้องผ่อนก็ได้นะครับ เน้นใช้งาน คำนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ราคาสภาพ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 1,500 เครื่อง VTEC นะครับ ดูแลสบายครับ ลองชมและเช็คดูได้นะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด 59,000 บาทครับ Honda City Type C ปี 2000 เกียร์ออโต้เครื่อง VTEC น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส คันนี้พร้อมมากๆแล้วนะครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับสามพรานนครปฐมสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางกำลังหารถใช้งาน ตัวนี้น่าสนใจอีกแล้วนะครับ ฝากและพิจารณาดูได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจที่แน่นอนคือคัดสวยเช็คสวยและการันตีการจัดส่งให้แล้วครับ ลองพิจารณาและตัดสินใจนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ เอกสารครบ ขับใกล้ขับไกลขับได้ครับ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทุกระบบนะครับ มือ2นะครับแต่ได้สภาพนี้นะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตใช้งานกระทัดรัดใช้ได้ทั่วไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวยจริงครับคันนี้